การที่เขาอากาศเลยร้อน
เริ่มเลย
เริ่มแล้ว เริ่มแล้วเข้าเลย ครับ
ถ้ามีโอกาสได้ขึ้นรถด้วยครับเมื่อกี้เป็นไงบ้างอากาศ
ครับผม ก็ ค่อนข้างร้อนครับแต่ว่าได้กำลังใจแบบแฟนๆก็เลยบอกว่าดับร้อนไปนิดนึง
เห็นภายในงานนอกจากแบบมีโชว์เห็นมีของกินเต็มไปหมดเลยเนาะ
ใช่ครับผมเขาบอกว่ามีร้านดังมากว่า50ร้านนะครับผม4ภาคทั่วไทยเลย
บรรยากาศวันนี้โดยรวมยังไงบ้างคะพอได้ไป
ก็จริงๆห่างหายจากแบบว่าออกอีเวนต์มาสักพักนึงอะไรอย่างเงี้ยครับผมแต่ว่าก็ทำงานทุกวันแล้วก็กลับมาเจอแฟนๆในเนี่ยน่ารักมากๆก็ให้การ support
ให้พี่ เชิญชวนแฟนๆมาเที่ยวหน่อย
ได้ครับแม่ก็ฝากด้วยนะครับสำหรับอภิมหาสงกรานต์นะครับผมรางน้ำของ King Power นะครับวันนี้ถึงวันที่ 16 เลยนะครับผมจะมีพาเหรดทุกวันด้วยแล้วก็อย่าลืมมาเล่นน้ำกันที่นี่ครับที่ King Power ครับ
เล็บสงกรานต์เราคือชุดนี้
สงกรานต์เราชุดนี้ มันเป็นน้ำไง น้ำสื่อถึงน้ำใจ น้ำใจยิ่งให้ยิ่งได้ จะเป็นลม ร้อน
อย่างสงกรานต์นี้เราไปเที่ยวไหนหรือว่าทำงานทุกวันเลย
สงกรานต์ใช่ไหมครับไม่ได้รับงานเลยครับ ก็กะว่าแบบว่า จะไปกราบแบบว่าพ่อแม่แฟน
ไปตอนไหน
ซึ่งไม่มีแฟนไงก็เลย ก็นอนอยู่บ้าน
รถน้ำหัว
คุณพ่อคุณแม่อะไรเงี้ยครับผมก็ใช้เวลากับครอบครัว
จริงครับ
ตั้งใจไม่รับงานเพราะว่าอยาก
ด้วยครับผมก็จริงๆแบบช่วงนี้ก็มีโปรเจกต์ทำอยู่ด้วยแล้วก็ค่อนข้างแบบว่าใช้พลังงานเยอะแยะมากมายก็เลยแบบว่าสงกรานต์นี้ก็ขอพักแล้วกัน
จริงๆแล้วพี่พีมี feel แบบว่า ขึ้นรถกระบะสาดน้ำอะไรอย่างนี้เคยไหมปรับแป้ง
เคยครับตอนเด็กๆก็เคยไปเล่นอะไรอย่างเงี้ยนะครับผมไปกับญาติๆไปกับครอบครัวอะไรอย่างเงี้ยครับผมก็รู้สึกว่าก็คิดถึงบรรยากาศนั้นเหมือนกันแต่ว่าไม่ไหวขอพักก่อน
ปกติอินกับสงกรานต์แค่ไหน ว่าเด็กๆเลย
ชอบนะครับชอบก็ถือว่าเป็นแบบเทศกาลที่แบบเรารู้สึกว่าแบบ ได้อยู่กับครอบครัวด้วยได้อยู่กับเพื่อนๆด้วยพี่ว่ามันแบบเป็นเทศกาลที่ครบมากๆแล้วก็มันคือวันปีใหม่ด้วยครับแล้วก็รู้สึกว่าแบบทุกๆครั้งที่แบบจะถึงสงกรานต์อะไรอย่างเงี้ยเราก็รู้สึกว่าแบบ มันก็ร้อนไง พอจะถึงสงกรานต์ปุ๊บเสื้อผ้ามันสั้นลงตลอดเลย
มันสั้นเองเหรอหรือว่าเราตั้งใจตั้ง
สไตลิสต์จัดมาให้หนูไม่ได้อยากใส่
โอ้ไม่อยากใส่เลย
เสื้อผ้ามันหดไงมันโดนความร้อน
โอ้แย่แล้ว
ก็หลายคนเอาเล็บของพีพีไปเป็นแบบ symbolic ในการแต่งตัวสงกรานต์
ครับ ก็ดีใจครับดีใจ แต่อันเนี้ยที่จริงมันยาวเท่านี้แต่ว่ามันหด อากาศมันร้อน
ล่าสุดบิวกิ้นเขาเป็นพระเอก200 ล้านแล้วนะ
200 ล้านแล้วเรียกชื่อไม่หันแล้ว
ไม่ลองเรียกไม่ลองเรียกเลย
เรียกแล้วบอกเรียกบิวกิ้นบิวกิ้นบิวกิ้นบอกว่าใครอ่ะ
โอ้
จำไม่ได้เลย
งงมาก
อยู่ดีแบบเรียกชื่อก็ไม่หา
มันต้องเรียกว่าอะไร
เรียกว่าอะไร
ต้องเรียกว่าแบบพระเอกร้อยล้าน
ไม่ใช่
มีโอกาสได้ไปดูหรือยัง
ได้ไปดูแล้วครับก็ดูรอบพรีเมียร์พร้อมกับบิวกิ้นด้วยผมก็รู้สึกว่าแบบจริงๆพอเราดูจบก็น้ำตาแตกกันทุกคนเลย
แล้วมุกเป็นไงบ้างเล่นดีไหมคะ
ก็ดีนะ
ให้คะแนนหน่อยให้คะแนนหน่อย
ก็10 เต็ม 10แล้วกันเราเห็นเขาตั้งใจมาแบบกับโปรเจกต์นี้มากครับผมแล้วก็พอตอนนั้นแบบเราได้มีโอกาสทำงานกับเขาบ่อยๆอะไรเงี้ยเราเจอเขาแบบที่แบบต้องลดน้ำหนักด้วยเขาต้องถ่ายละครไปถ่ายหนังไปด้วยทำไปถ่ายโฆษณาถ่ายอีเวนต์ไปด้วยอะไรเงี้ยผมก็รู้ว่าแบบเขาตั้งใจมากแล้วก็ พี่ก็รู้สึกว่าเนี่ยความตั้งใจของเขามันก็ออกมาแล้วก็รู้สึกภูมิใจในตัวเขามาก
เขาให้สัมภาษณ์ว่าเราก็ให้กำลังใจเขาตลอด
ก็พยายามให้กำลังใจอะค่ะเขาอยากได้กำลังใจอะไรอย่างเงี้ยแต่เขาไม่เคยให้หนูไง
อย่างนี้เขาก็ฉลองแล้ว
200 ล้านแล้วใช่ไหมครับ500 ล้าน เท่านั้น
ปิดลงข้างล่างเลย
เดี๋ยวพี่จะปิดห้างทั้งหมด ไม่จริง แต่ถ้า King Power จะให้พี่ปิดพี่ก็จะปิด
แต่เราไม่เห็นภาพไหม
ก็เพราะไม่มีโรงหนังลูก
ครอบครัวเขาไป เหมาโรงปิดอะไรเงี้ย
เห็นแล้วครับผมก็เขาเคยชวนไปนั่งบันไดตรงนั้นเหมือนกัน
เออ
เราบอกว่าไม่ไหว คนเยอะมากครับผม พี่พูดชงจังเลยอ่ะ ก็นึกว่าอยู่อยู่แล้ว
แล้วทะเบียนบ้านมีชื่อเราหรือเปล่า
อะไรนะ
เอาทะเบียนบ้านก็มีชื่อเราหรือเปล่า
เหลือแค่นามสกุล
ว้า ไม่รู้เหรอ
พูดไปเรื่อยพูดไปเรื่อยไม่เป็นความจริง
ถ้ายิงไม่สงกรานต์ไม่ชวนเขามารดน้ำดำหัวล่ะ
น้ำผัวดูหรอ
พ่อแม่เราอ่ะ
เอาแม่เราสิ
แล้วก็ที่จริงก็เดี๋ยวเขาก็ไปเจอ
อุ้ย
เขาก็มาเยี่ยมคุณแม่บ่อยๆเพราะว่าหลังจากคุณแม่หายป่วยอะไรเงี้ยเขาก็แวะมาที่บ้านบ้างแวะมาเยี่ยมบ้างโทรมาคุยบ้างเลย
ล่าสุดเจฟดูสัมภาษณ์หรือยัง
เจ
ได้ดูยัง
ดูแล้ว
เป็นยังไงบ้าง
น้องอาบิเกล
ใช่
บอกพีพีไม่ได้อยู่ในเกมนี้ เพราะเรามาคนละเจนกันเจ
เขาบอกว่าอยากมาสัมภาษณ์พีพีนะไม่เขาไม่อยากตอบความยาวสาวความยืดแล้ว
พีก็ไม่ขอต่อความยาวสาวความยืดเหมือนกัน
เออ
ฝากไว้ก่อนเถอะ
แล้วสรุปเราอยู่ในแถวไหม
เราไม่อยู่ เราไม่อยู่
พอฟังแล้วเรารู้สึกยังไง
เราไม่แข่งหรอกค่ะความรักมันเป็นเรื่องแบบ ใช่ที่มันบังคับไม่ได้รักมันจะเกิดก็ต้องเกิด
จะเอา MV ให้เคลดูอีกรอบไหม
กะคิดอยู่
แต่เขาบอกว่าให้เราไปกินน้ำพักผ่อนเยอะๆเจ๊
ใครครับ
กินน้ำพักผ่อนเยอะ
เขากินน้ำพักผ่อนเยอะแปลว่าอะไรอ่ะ
เขาบอกว่าให้พี่แบบว่าสบายต่อแถวไป
พักผ่อน อ๋อไปกินน้ำพักผ่อนเยอะๆ
มันใช่แบบนี้นะคะ
ถ้าพี่เจฟอยู่ดูอยู่ ช็อตละ
ไม่แล้วเราเห็นคลิปไหมที่แบบเกลร้องเรียกหาเจฟอะไรเงี้ย
เห็นครับเห็น ก็ติดตามมาบีเกลอยู่เป็นแฟนคลับเหมือนกัน ดูคลิปหลายๆคลิปอะไรอย่างเงี้ยน้องน่ารักมากแล้วก็น้องจะแบบกระโดดกระโดดกระโดด พี่เกลเดี๋ยวจะไปเต้นเป็นเพื่อน ก็ ไม่แข่งแล้วกันเรื่องความรักเรื่องนี้พี่บอกเลยว่า เดี๋ยวก็ได้แบบเดี๋ยวจะได้เห็นดีกัน ก็มี ไม่น้อยใจอ่ะไม่น้อยใจ ก็ถ้ามีโอกาสแบบว่าเดี๋ยวเจอเกลก็แบบเดี๋ยวจะไปเล่นด้วยเยอะ
เออ
ตุ๊กตาจำนวนมาก
แต่เราก็ไปฝึกร้องเพลงของน้องนะ
ครับผม
เพลงตุ๊กแกเออ
เอาพี่แก
น้องไม่ใช่ตุ๊กแกแล้วหรอ น้องปล่อยซิงเกิลหรออ๋อเขาชอบฟังเพลงตุ๊กแก ได้เลยเดี๋ยวจะไปฟังเพลงตุ๊กแกแล้วเต้นด้วย
อ่ะตามไปด้วย